เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะ หลังจากที่เราเรียนเนื้อหากันไปหมดแล้วนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนาะตามคำถามสำคัญนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างเนาะแต่ว่าเหมือนกับบททั่วๆไปบทที่ผ่านมานะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดของบทนี้นะครับ มันจะมีตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนก่อนเนาะซึ่งพี่ไล่ดูมาคร่าวๆแล้วล่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เราเคยเรียนผ่านไปแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับบทนี้เท่าไหร่เนาะก็ถือเป็นการทบทวนความรู้ที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วกัน นะครับโอเคเนาะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราลองทำกันไปนะครับโอเคเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลย นะครับข้อหนึ่งเนาะเขาบอกว่าหลังจากปฏิสนธินะครับรังไข่นะครับจะมีการเจริญไปเป็นเมล็ดเนาะไอเนี้ยพี่ดอกจันไว้ให้เลยเนาะว่ามันอยู่ในบทที่หนึ่ง เนาะบทที่หนึ่งที่เราเรียนกันไปนะครับเรื่องของเรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชใช่ปะอ่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับจะทราบว่าหลังจากปฏิสนธินะครับส่วนที่จะเจริญไปเป็นเมล็ดจะไม่ใช่รังไข่แต่ว่าจะเป็นอะไรเอ่ย จะเป็น ออวุ้นนั่นเองโอเคปะส่วนของออวุ้นนะครับจะจะขอโทษพี่เมื่อกี้พี่พูดว่าเจริญไปเป็นรังไข่ใช่ปะเออโอเคผิดเนาะก็คือหลังหลังจากอ่าส่วนที่จะเจริญไปเป็นเมล็ดนะครับได้แก่ส่วนที่เรียกว่าออวุ้นนั่นเองส่วนรังไข่เนี่ยมันจะเจริญไปเป็นอะไรละ รังไข่มันจะเจริญไปเป็นผลนะ โอเคปะอันนี้น้องก็ลองไปทบทวนดูได้นะครับ โอเคเนาะดังนั้นข้อหนึ่งพี่จะให้ว่ามันผิด โอเคปะข้อหนึ่งผิดเด้อ อ่ะต่อไปข้อสองนะครับเขาถามว่า endosperm เนาะทำหน้าที่สะสมอาหารนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของ เอ็ม บริโอ อันนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วเนาะถ้าเราอ่านมาถึงจุดนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะซึ่ง endosperm เกิดจากการรวมกันของสเปิร์มนะครับกับ polar nuclei เนาะ อ่ะซึ่งมันก็จะมีเป็น endosperm ซึ่งมีโครโมโซมทั้งหมดสามชุดเนาะคือเป็น สาม เอ็น นะอันนี้ก็ลองไปทบทวนดูได้นะครับเพราะว่าสเปิร์มมี N เดียวแต่ polar nuclei มี สอง เอ็น เนาะก็ลองไปทบทวนดูได้แต่ว่าอันนี้พี่คิดว่าน้องๆน่าจะพอจำได้อยู่แล้วแหละมันไม่ได้เป็นจุดที่ยากนะ โอเคเนาะก็น่าจะพอจำได้ก็ข้อนี้ก็ถูกเด้อถูก ต่อไปข้อสามนะครับเขาบอกว่า embryo นะครับเจริญมาจากไซโกตเนาะอันนี้ถูกแล้วเนาะก็คือถ้าเกิดว่านับตั้งแต่สเปิร์มนะครับรวมกับไข่นะครับรวมกันเราจะเรียกว่าเป็นไซโกตก่อน แล้วพอไซโกตเนี่ยมันมีการแบ่งเซลล์นะเราจะเรียกว่าเป็น embryo นะครับซึ่ง embryo เนี่ยจะประกอบด้วยสามส่วนก็ถูกแล้วเนาะก็คือประกอบด้วยรากแรกเกิดนะครับลำต้นแรกเกิดแล้วก็ส่วนของใบเลี้ยงนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกแล้วเนาะถูกแล้วอุ้ยผิดสีอ่ะ อ่าถูกแล้ว นะครับไม่มีอะไรมากเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหนูกลับไปเรียนกับพี่พี่อาจจะสอนมากกว่านี้เนาะแต่ว่าหลักๆไอเนี้ย สามส่วนใหญ่ๆเนี่ยถูกแล้วเนาะไม่ได้มีอะไรที่ผิดนะครับก็เลยพี่ก็เลยไม่ได้ให้มันผิดเนาะแต่ว่ามันอาจจะมี อาส่วนประกอบบางส่วนที่ละเอียดกว่านี้เนาะก็ลองกลับไปเรียนได้ที่บทที่หนึ่ง นะครับ โอเค ต่อไปนะครับข้อสี่เนาะเขาถามว่าเมล็ดถั่วกับเมล็ดข้าวโพดนะครับมีใบเลี้ยงทำหน้าที่สะสมอาหารนะครับ อันเนี้ยอ่านไปอ่านอ่านไปอาจจะตอบถูกนะแต่ในความเป็นจริงมันผิดนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าใบเลี้ยงที่ทำหน้าที่สะสมอาหารเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะของพืชที่เป็นพืชใบเลี้ยง คู่เท่านั้น ซึ่งเมล็ดถั่วเนี่ยถูกเพราะว่าเมล็ดถั่วเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะครับแต่ว่าเมล็ดข้าวโพดเนี่ยจะผิด เพราะว่าเมล็ดข้าวโพดเนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับตัวที่สะสมอาหารให้เมล็ดข้าวโพดก็คือเอนโดสเปิร์ม เนาะอันเนี้ยทำหน้าที่สะสมอาหารให้ นะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดนะครับผิดที่เมล็ดข้าวโพด เนาะ โอเคปะ โอเคเด้อ อ่ะโอเคนะ อ่ะดังนั้นผ่านข้อสี่นะต่อไปข้อห้าเนาะเขาบอกว่าโดยทั่วโดยทั่วไปนะครับพืชจะต้องการ น้ำแก๊สออกซิเจนแล้วก็อุณหภูมิที่เหมาะสมในการงอกนะครับข้อนี้ก็ให้ถูกไปเลยนะครับอย่างเหมือนกับที่พี่บอกไปเนาะว่าเราน่าจะรู้ตั้งแต่สมัยที่เราเรียนแบบประถมมัธยมแล้วนะครับว่าปัจจัยสำคัญในการงอกของเมล็ดพืชจะมีอยู่สามปัจจัยคือหนึ่งน้ำสองแก๊สออกซิเจนแล้วก็สามคืออุณหภูมิ นะครับไอเนี้ยเป็นสามปัจจัยที่ทำให้เกิดการงอกของเมล็ดเนาะ โอเคปะดังนั้นถ้าครบสามแล้วก็ถูกต้องนะครับข้อห้าก็จะถูกเนาะ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับเขาถามว่าโครงสร้างแรกนะครับที่เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ข้อรองสุดท้ายเนาะมีเจ็ดข้ออ่ะ เขาถามว่าโครงสร้างแรกที่เจริญออกมาจากเมล็ดนะครับในการงอกของเมล็ดข้าวโพดหรือว่าเมล็ดถั่วเหลืองคือรากแรกเกิดนะครับไอ้นี้ อ่านปุ๊บตอบถูกได้เลยนะครับเพราะว่าโครงสร้างแรกที่เจริญออกมาเราไม่ได้แบ่ง เราไม่ได้แบ่งตามพืชใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะก็คือ มันก็คือโครงสร้างเดียวกันคือรากแรกเกิด นะครับรากแรกเกิด เนาะแต่ว่า จุดที่การงอกที่เรา แบ่งของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับพืชใบเลี้ยงคู่คือถ้าเกิดว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยส่วนของใบเลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ใต้ดินแบบนี้ งอกรากแล้วก็เนี่ยงอกใบขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยมันก็จะมีการงอกแล้วก็ใบเลี้ยงของมันก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือดินแบบนี้นะครับมันก็เลยจะมีความแตกต่างกัน นิดนึงแต่ว่าถามว่าส่วนที่งอกจากเมล็ดส่วนแรกเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าก็เหมือนกันนะก็คือเป็นรากแรกเกิดนั่นเอง โอเคเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายเนาะข้อเจ็ดเขาถามว่าพืชนะครับมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเป็นสมบัติอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตอันนี้ ไม่มีอะไรเลยตอบถูกได้เลย เนาะตอบถูกได้เลยนะครับที่จริงสมบัติของสิ่งมีชีวิตเราน่าจะเรียนมาในตอนม สี่นะครับมันจะมีประมาณเจ็ดข้ออย่างเช่นต้องการอาหารอะไรเนี่ยต้องการอาหารนะครับ อ่ามีการ reproduction เนาะต้องมีการสืบพันธุ์นะครับมีการขยายเผ่าพันธุ์ไม่งั้น ไม่งั้นสิ่งมีชีวิตก็อยู่ไม่ได้นะครับซึ่งข้อการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยก็จะเป็นข้อหนึ่งของในเจ็ดข้อนั้นด้วยเนาะเป็นสมบัติอย่างหนึ่งของสิ่งมีชีวิตเพราะว่าอะไรเพราะว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้พืชเนี่ยมีชีวิตรอดเนาะ ถ้าเราไม่ตอบสนองต่อน้ำไม่ตอบสนองต่อแสงแบบเนี้ยแน่นอนว่าพืชเนี่ย ยิ่งเวลาพืชขาดน้ำถ้าพืชไม่ตอบสนองต่อน้ำสุดท้ายทำไมเอ่ยน้ำมันก็จะหมดจากตัวพืชนะครับพืชก็จะตายอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยต้องมีกระบวนการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเกิดขึ้นเพื่อทำให้พืชเนี่ยมีชีวิตรอดต่อไป เนาะ โอเคปะ โอเคนะครับก็ตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนก็จะมีประมาณนี้เนาะเจ็ดข้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับบทที่ผ่านๆมานะก็จริงๆน้องก็ลองลองไปทบทวนดูได้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาไอตัวที่เอามาให้ทำมันก็จะไม่ได้มีเนื้อหาส่วนลึกรายละเอียดอะไรเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ โอเคถ้าโอเคแล้วพี่จะขอผ่านเด้อผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไอติมกับความรู้นั้นคู่กัน เพราะดูความรู้เราก็ต้องกินไอติม